พระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรณูผู้ไทย เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง จังหวัด Nakhon Phanom เป็นเมืองชายแดนติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมีแม่น้ำโขงเป็นเส้นกั้นเขตแดน เนื้อที่ประมาณ 5,528 ตารางกิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 740 กิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 12 อำเภอ 99 ตำบล 1,132 หมู่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 104 แห่ง ประชากรประมาณ 712,000 คน ประกอบด้วย 9 ชนเผ่า คือ ผู้ไทย ไทยแสก ไทยข่า ไทยย้อ ไทยกะเลิง ไทยอีสาน ไทยโซ่ ไทยกวน และไทยตาด กับอีกสองเชื้อชาติ คือ จีนและเวียดนาม ผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดปี 2566 จำนวน 52,184 ล้านบาท ประชากรมีรายได้ต่อหัวเฉลี่ย 96,731 บาทต่อปี โครงสร้างทางเศรษฐกิจมาจากภาคการเกษตร 16,341 ล้านบาท และภาคนอกการเกษตร 35,843 ล้านบาท โดยมีสินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ ข้าว ยางพารา มันสำปะหลัง สับปะรด ลิ้นจี่ และแตงโมไร้เมล็ด ด้านปศุสัตว์ได้แก่ โคเนื้อ กระบือ สุกร ไก่ไข่ และไก่งวง ด้านประมงได้แก่ ปลานิล ปลาเผาะ และปลาตะเพียน ผลิตภัณฑ์โอท็อปที่สำคัญได้แก่ ผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าไหมมุก ผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติ เครื่องจักสาน และกาละแมโบราณ จังหวัด Nakhon Phanom ได้กำหนดเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดให้เป็นเมืองน่าอยู่ ประตูเศรษฐกิจ สู่อนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง และขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดสู่เมืองหลักแห่งการพักผ่อน Nakhon Phanom เรสติเนชั่น และให้ความสำคัญในการนำศาสตร์พระราชา ยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นโยบายรัฐบาล บูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนสู่การปฏิบัติ การสืบสานพระราชปณิธาน นาว่าโมเดล ในการพัฒนาภูมิปัญญาผ้าไทย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต สู่ความเจริญอย่างยั่งยืน โดยมีประเด็นการพัฒนา 6 ด้าน ได้แก่ 1. การพัฒนาคุณภาพทางการท่องเที่ยวและบริการ 2. การพัฒนาการเกษตรและอุตสาหกรรมการเกษตรเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 3. การพัฒนาการค้าและการลงทุน 4. การพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิตเพื่อสร้างความสุขอย่างยั่งยืน 5. การรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อย 6. การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน จังหวัดนครพนมมีศักยภาพและความพร้อมในการพัฒนาหลายด้านที่สำคัญ คือ 1. มีโครงข่ายคมนาคมและที่ตั้งเหมาะสม ในการเป็นประตูสู่อนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง เป็นจุดเชื่อมโยงการขนส่งสินค้าและการท่องเที่ยว ไปยังลาว เวียดนาม และจีนตอนใต้ได้สะดวกและสั้นที่สุด ด้วยระยะทางเพียง 830 กิโลเมตร โดยใช้เส้นทาง R12 จากแขวงคำม่วน สปป.ลาว ไปยังจังหวัดกวางบิ่ญของเวียดนาม เข้าสู่ด่านชายแดนเมืองผิงเสียง นครหนานหนิง สาธารณรัฐประชาชนจีน 2. การค้าชายแดน มีช่องทางการค้า 6 ช่องทาง ประกอบด้วย จุดผ่านแดนถาวร 2 แห่ง คือจุดผ่านแดนสะพานมิตรภาพ 3 และจุดผ่านแดนท่าเทียบเรือการท่องเที่ยว ในเขตเทศบาลเมืองนครพนม และมีจุดผ่อนปรนการค้า 4 แห่ง ที่อำเภอบ้านแพง อำเภอท่าอุเทน อำเภอเมืองนครพนม และอำเภอธาตุพนม การเปิดใช้สะพานมิตรภาพ 3 นครพนมคำม่วน เมื่อปี 2554 ส่งผลต่อมูลค่าการค้าชายแดนที่เพิ่มขึ้น ประมาณ 100,000 ถึง 130,000 ล้านบาทต่อปี 3. การเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ จังหวัดนครพนมได้รับการประกาศให้เป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษระยะที่ 2 เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2558 ครอบคลุมพื้นที่อำเภอเมืองนครพนม และอำเภอท่าอุเทน รวม 13 ตำบล เนื้อที่ 794 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 495,000 ไร่ ซึ่งกรมธนารักษ์จัดพื้นที่ของรัฐให้เอกชนเช่าใช้ประโยชน์แล้ว 1,335 ไร่ บทบาทที่เหมาะสมของเขตเศรษฐกิจพิเศษนครพนมได้แก่ 1. เป็นศูนย์กลางการขนส่งและโลจิสติกส์ 2. เมืองผลิตอาหารปลอดภัย อุตสาหกรรมแปรรูปการเกษตร ศูนย์ธุรกิจการค้าส่ง และตลาดกลางสินค้าเกษตร และ 3. เมืองท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานรองรับการพัฒนาที่สำคัญได้แก่ สนามบินนครพนม เป็นสนามบินศุลกากร มีศักยภาพสามารถยกระดับให้เป็นสนามบินนานาชาติได้ โครงการรถไฟทางคู่สายบ้านไผ่นครพนม เชื่อมเขตเศรษฐกิจพิเศษ และสะพานมิตรภาพ 3 ระยะทางประมาณ 354 กิโลเมตร คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2570 โครงการศูนย์การขนส่งชายแดนจังหวัดนครพนม เพื่อรองรับการขนส่งสินค้าระหว่างไทย ลาว เวียดนาม และจีน บนเส้นทาง R12 นอกจากนี้ คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ สปป.ลาว ประมาณ 1,800 ล้านบาท ในการปรับปรุงเส้นทาง R12 ช่วงเมืองท่าแขกถึงจุดผ่านแดนนาเพ้า สปป.ลาว ระยะทาง 147 กิโลเมตร หากแล้วเสร็จจะทำให้การขนส่งใช้เวลาเพียง 3 ชั่วโมง โครงการดังกล่าวจะทำให้จังหวัดนครพนมมีโครงข่ายคมนาคมเชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างไร้รอยต่อ ช่วยสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน การท่องเที่ยว และการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงอย่างมีประสิทธิภาพ จังหวัดได้กำหนดแนวทางการพัฒนาเมืองเพื่อให้บรรลุเป้าหมายอย่างยั่งยืน โดยการพัฒนาและอนุรักษ์เมืองเก่าในเขตเมืองนครพนม การปรับปรุงภูมิทัศน์ริมแม่น้ำโขงที่มีการก่อสร้างทางจักรยาน อัฒจันทร์ และลานเดินวิ่งสำหรับการพักผ่อนและออกกำลังกาย การสร้างแลนด์มาร์คองค์พระยาศรีสัตนาคราช และโครงการแม่โขงริเวอร์อาย การพัฒนาเมืองใหม่ด้วยการส่งเสริมและสนับสนุนด้านการค้า การลงทุน และการท่องเที่ยวในเขตเศรษฐกิจพิเศษ การส่งเสริมการท่องเที่ยว จังหวัดนครพนมมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมะ ธรรมชาติ และวัฒนธรรม และมีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อให้เที่ยวได้ตลอดทั้งปีที่สำคัญ ได้แก่ งานนมัสการองค์พระธาตุพนม งานบวงสรวงพระยาศรีสัตนาคราช งานประเพณีไหลเรือไฟ งานเดินวิ่งข้ามโขง นครพนมคำม่วนมาราธอน เทศกาลปลาลุ่มน้ำสงคราม และงานนครพนมวินเทอร์เฟสติวัล โดยจังหวัดได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว มานครพนมชมสามที่สุด จะนำสู่ชีวิตที่สุขที่สุด ที่สุดแรกคือศักดิ์สิทธิ์ที่สุด คือพระธาตุพนม และการไหว้พระธาตุประจำวันเกิด 7 วัน 8 พระธาตุ ที่สุดที่สองคือสวยที่สุด คือความสวยของสะพานมิตรภาพ 3 นครพนมคำม่วน ที่สุดที่สามคือทิวทัศน์ริมฝั่งแม่น้ำโขงที่งามที่สุด มีแม่น้ำโขงแทรกกลางระหว่างเมืองนครพนมกับแขวงคำม่วน ทำให้เห็นทิวทัศน์ภูเขาฝั่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้อย่างสวยงาม มานครพนมชมสามที่สุด สู่สุขที่สุด สุขที่สุดที่นครพนม